สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นการกลับมาของปีกนกสีแดงนะครับ นี่แบบที่ผมใส่อยู่เลยนะ แต่ก็ความพิเศษของมันคือจะมีครบชุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างครับที่มาใหม่นะ อ่ะของรางวัลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันเลยดีกว่า ของรางวัลทั้งหมดอยู่ไหนเอ่ย นี่นะ มีกางเกง มีรองเท้านะครับ มีแว่น มีเสื้อนะครับ แล้วก็ชุดอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆ ก็แต่ว่าใจที่ผมอยากได้คืออยากได้เสื้อมากๆนะ ผมชอบเสื้อมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่ากิจกรรมจะเล่นแบบไหนนะครับ ก็เปิดครบ 20 ครั้งนะครับ จะมีช่วงเวลาลด 50% นะครับเพื่อนๆ ฟีเวอร์นะครับ ก็แต่ครั้งแรกนี่ก็คือลดเขาลดให้เราเลยนะ 1 ครั้งเดี๋ยวเราไปลองพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ อ๋อ เปิดอีก 100 ครั้ง เพื่อรับของรางวัล อ๋อ นี่น่าจะเป็นการันตีแน่นอนครับเพื่อนๆ เพื่อเลือกนี่คือเราอาจจะเลือกได้เลยนะ อ๋อ เดี๋ยวเราไป มาเป็นกิจกรรมใหม่นะ เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ครั้งแรกก่อนเลยนะครับ อ่ะ เป็นไอวอลนะเพื่อนๆ อ่ะ มันเหลือ 19 แล้วนะ เราหมุนไปอีก 19 ครั้งก็จะได้ช่วงเวลานะครับ ไม่รู้เพชรจะพอหรือเปล่านะครับ แวะมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะ นี่มีแจก skin ปืนนะครับ อ่ะ ยังไม่มานะครับ เราลอง 1 ครั้งนะ ก็ไม่มานะเพื่อนๆ อ๋อ โอ้โห ผมไม่น่าไปรีบกด อ๋อ เปิดอีก 3 ครั้งนะ ก็จะได้ช่วงเวลาลดราคานะครับ โอ้ ยังไม่ออกเลยนะเพื่อนๆ นี่ครับ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงเวลา Fever Time นะครับ ลดราคานะครับ ก็ลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะ นี่ ยังไม่ออกเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะ นี่ผมหมุนอีก 55 ครั้งนี่น่าจะอาจจะการันตีหรือเปล่านะครับ เราไปดูกดรัวๆเลยนะ โอ้ ตั้ง 40 ครั้งนะครับ มาแล้วเพื่อนๆสิ่งที่ผมอยากได้ก็โอ้โหนี้มาทั้งกางเกง ทั้งเสื้อเลยนะครับจุดประสงค์ของผมคืออยากได้เสื้อนะครับเพื่อนๆเขาบอกหมุนอีก30ครั้ง ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับอาจจะได้รองเท้าด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวอีก30ครั้งเหรอไม่รู้เพชรจะพอหรือเปล่านะผมหมุนไปให้หมดเลยแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ ได้เสื้อมาซ้ำนะครับผมถือว่าออกง่ายนะเพื่อนๆอันนี้อีก5ครั้งนะครับ ได้เสื้อซ้ำอีกแล้วนะครับ โอเคครับนี่ มันให้เราเลือกนะ เมื่อกี้ผมน่าจะยังไม่ได้รองเท้านะเพื่อนๆผมเลือกรองเท้าแล้วกันนะครับนี่ กดเลือกรองเท้าไปเลยนะครับ จะไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ของรางวัลเยอะมากๆเลยนะครับสกินปืน ชุดนี้มีแล้วนะอันนี้ก็มีแล้วนะครับแต่นี้ยังไม่มีนะเพื่อนๆกำลังอยากได้พอดีเลยนะครับ โอ้โหสวยงาม แล้วก็นี่ชุดผู้หญิงนะครับ เปิดไปเลยนะครับ ผมว่าคุ้มนะกิจกรรมนี้เพื่อนๆคุ้มมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้ท่าอะไรมาเอ่ย เดี๋ยวเราไปดู โอ้โหกระเป๋ามาแฟชั่นนะเพื่อนๆนี่นะครับเสื้อสวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็รองเท้านะครับจะประมาณนี้นะครับ อันที่ผมยังไม่ได้ต่อไปนี้ก็น่าจะเป็นแว่นตานะเพื่อนๆ ก็น่าจะเป็นแว่นตานะครับ ชุดนี่กางเกงนี่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับเสื้อด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ ดูนะครับ
It's all in the mind. Mind over matter.
นี่นะครับ
Somewhere. A new dawn of connection is.
อันนี้ผมมีกางเกงแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูเสื้อนะครับ เสื้ออยู่แถบไหนเอ่ย เดี๋ยวไปดูก่อนว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายจริงหรือเปล่านะครับ ไปไหนเอ่ย ปีกนกสีแดงนี่ใส่ได้นะเพื่อนๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ
Can I trust you on this?
It's all.
นี่นะเพื่อนๆก็ตอนนี้ผมก็ยังเหลือเวลาช่วง free time อยู่นะครับนี่เดี๋ยวผมกดให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เผื่ออาจจะได้แว่นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ ได้ชุดมาอะไรมาเยอะแยะเลยนะครับ ผมว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่คุ้มค่านะครับออกง่ายนะครับ นี่ผมกดให้หมดเลยนะ โอเคนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่เลย นะ
It's all in the mind.
จริงๆหมดไม่ถึง 1,000 เพชรด้วยนะครับผมมี 1,000 เพชรมันได้น่าจะได้ตั้งแต่ 700-800 เพชรแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ขาดแค่แว่นตาอย่างเดียวนะครับแต่ก็ไม่ได้จำเป็นนะครับ ก็นี่ นะ
It's all in the mind.
เสื้อนะครับนี่ตามนี้เลยนะเสื้อกางเกงรองเท้านะครับได้ซ้ำกันตั้งหลายรอบนะเพื่อน แล้วก็ skin ปืนอีกนะครับก็เยอะแยะเลยนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็ชุด นี่ก็มีแล้วนะครับคือมันแจกเยอะมากนะกิจกรรมนี้พวกชุดพวก skin ปืนนะครับแล้วก็ออกไม่ยากนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสงสัยก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์
It's all in the mind.
กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ